สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็เลิกเรียนนะคะ ก็แวะร้านไทยนะคะ ก็ได้ของมาแค่นี้ ตั้งแต่มีไอ้โรคนี้มาก็ของก็มีขึ้นราคานะคะ ขึ้น ขึ้นแล้วก็ไม่ลงด้วยนะคะเพื่อนๆ ของแพงมาก ซื้อมาก็ประมาณเกือบ 1,000 โครนได้มาแค่นี้นะ กินคนเดียวจะว่าไปแล้วมันก็ไม่สิ้นเปลืองนะคะ นอกจากนานๆทีเรามีเพื่อนมาแล้วก็ทำ effort นิดนึงนะ กินอยู่อย่างประหยัดนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครยังไม่รีบนะคะ หลังจากที่กินส้มตำกับขนมจีนเสร็จก็จะพาไปเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะไปทักทายกันข้างหลัง คุยเรื่องว่าเรื่องสมบัติสามีไปถึงไหนแล้ว <laughs> สมบัติว่าสันว่า <laughs> เว้าขำๆนะพี่น้องเนาะ ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในกรณีที่ว่าเราแต่งงานยังไม่ถึง 5 ปีเนี่ย เราได้อะไรมั่ง รัฐบาลเราได้อะไรมั่ง ก็พูดภาษาแบบบ้านๆนะ ก็ใช้ศัพท์ไม่ค่อยจะถูกนะคะ ว่าเรารัฐบาลช่วยอะไรเราบ้างนะคะ การใช้ชีวิตหลังจากเราเป็นแม่ม่ายโดยที่ไม่มีลูกติดเนี่ย รัฐบาลเขาจะมาช่วยเราประมาณไหนนะ ว่าจะเอาตัวเองรอดไหมนะคะสำหรับสายฝอนะคะ ฟังทางนี้นะคะ ฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์นะคะสำหรับใครที่แต่งงานยังไม่ถึงเกณฑ์ 7 ปีนะคะ ถึงจะได้วีซ่าถาวรนะ เดี๋ยวนี้ที่นอร์เวย์นี่ลำบากมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องแต่งงานถึง 7 ปีนะ ถึงจะได้วีซ่าถาวร มาดามนุชนี่ก็ลำบากอยู่นะ ก็คือไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดพี่น้องนะ Wi-Fi ก็หายไปแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นชื่อของสามีเนาะ แล้วไม่ได้จ่ายไง ไม่ได้จ่ายค่าไอ้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนาะ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนก็ด้วยสาเหตุเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์นี่ก็ใช้เยอะอยู่นะ เอาไว้ดูข่าวแตงโมมั่งอะไรอย่างเงี้ย จะไปดูเพื่อนมันก็นะ มันก็แพงนะคะ เราต้องกินอยู่อย่างประหยัด ไปเลยค่ะ ไปชม จักรยานก็ยังขับได้เลย <laughs> บนหิมะ คนที่นี่เขาจะเดินอย่างนี้นะ เดินแบบไถๆ อ่ะ แต่ก่อนเดินไม่เป็น แขนหักสองรอบ ตัวนี้เดินเป็นแล้วค่ะเพื่อนๆ กันลื่นบ่พอพี่น้อง ยังลื่นอยู่รองเท้าก็ได้ กล้องคือจั่งแบบว่าเป็นดวงหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง มื้อนั้นเฮ็ดกล้องตก แสดงว่าน้ำเข้าก็บ่ฮู้ ก็มาดามนุชมาทักทายพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับเสียงน้ำตกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดทุกคนสบายดีบ่ มาดามนุชคิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดหลายหลาย ช่วงนี้ก็ปัญหาหลายอย่างพี่น้อง มันหาคอนเทนต์บ่เจอ จักสิเริ่มต้นจั่งใดเนาะ เพราะเรื่องทุกอย่างอะทันได้จบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาย่างออกกำลังกายก็มาทักทายเนาะ แสดงว่ากล้องสงสัยสิได้ซื้อกล้องใหม่อีกเลยพี่น้องเนี่ย เห็นว่าเป็นฮอยเนี่ย บ่เป็นหยังเนาะ โฟกัสก็สิเอาเรื่องเล่า ล่าสุดนี่ที่มาดามนุชลงคลิปไปเนาะค่ะเนาะ เรื่องน้องนครก็บ่ได้ต่อเนื่องเนาะ สิต่ออยู่ค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขอเฮ็ดไปทีละเรื่องเนาะ เฮ็ดเรื่องสามีให้จบก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เรื่องเอกสารทุกอย่างอะใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วค่ะเนาะ เพราะว่ามันคืออีกบ่โดนก็จบแล้วค่ะเนาะ แล้วมาดามนุชก็สิได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ของตัวเองเนาะ มาดามนุชมีเรื่องสิมาเว้าให้พี่น้องฟังหลายอย่างเลยค่ะเนาะ การที่เฮาเป็นมาดามสายฝอเนาะค่ะเนาะ มาแต่งงานกับฝรั่ง โดยเฉพาะเฮาแต่งงานบ่ถึง 5 ปีนี่ ปัญหาหลายอย่างพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาดามนุชถือว่า บุญก็มี กรรมก็มีนะคะเนาะ ดีก็คือว่ามาดามนุชใช้สัญชาติอังกฤษเนาะ ใช้พาสปอร์ตอังกฤษ มันก็เลยสามารถอยู่ได้ คันมาดามนุชมาจากเมืองไทยนี่สิมีปัญหาอยู่ค่ะเนาะ เรื่องเอกสารการใช้ชีวิตเนาะ แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ซอยอย่างดี เขาก็พยายามสิซอยเฮาเต็มที่แหละค่ะเนาะ ก็ ก็คิดว่าบ่คันฮู้พี่น้อง อยากบอกคือกัน อยากเว้า อยากเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังว่ามาดามนุชสิไปจั่งใดเนาะ แต่ว่าเรื่องดีก็คือว่า พี่น้องทางสามีเขาโอเค เขาแฮปปี้เนาะ เขาก็ยอมเซ็นเอกสารให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เซ็นให้ทุกคนแล้วเนาะ ก็มีบางคนเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่พอใจในการส่วนแบ่ง เพราะว่าเขาแบบว่า ต่อคลิปสองเนาะค่ะเนาะ เขาก็เซ็นให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าสามีเพิ่นสิมีพี่น้องพ่อเดียวกันคนละแม่จั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่แฮปปี้เนาะ เพิ่นก็บ่โอเค แต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามพินัยกรรมเนาะ ว่าเขาสมควรที่ได้แบ่งเท่าใด หลังจากที่ว่ามาดามนุชแหละคนแรก แล้วหลังจากที่เหลือก็ เพิ่นมีพี่น้องทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่คน อีกคนหนึ่งเป็นพี่น้องพ่อเดียวกัน แต่คนละแม่ เพิ่นได้น้อยกว่าหมู่ แต่เพิ่นนิสัยดี แต่ด้วยการที่ว่ามาดามนุชสัมผัสได้ เขาเป็นคนที่ว่าบ่มักเรื่องพี่น้อง เขาก็ยอมรับในส่วนที่เขาเป็น แต่ว่าฮู้เนาะ ทนายบอกว่าเขารู้สึกบ่พอใจนิดนึงเนาะ แต่ว่าเขาก็รับตรงนี้ได้ ทุกอย่างก็โอเค เขาเซ็นให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็รอขั้นตอนเนาะค่ะ ขั้นตอนที่ว่าต้องไปเจอทนายอีกประมาณครั้งสองครั้ง คิดว่าทุกอย่างก็สิจบเนาะ แล้วรัฐบาลซอยมาดามนุชบ่ ก็ซอยอยู่ค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าให้ฟังว่าซอยขนาดใด ซอยขั้นใด ได้เดือนเท่าใด สิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงานที่มีความสุขนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ มือเดียวเนาะ ขอโทษหลายๆ ได้ใส่แว่น <laughs> บ่ได้แต่งหน้า สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปกับเสียงน้ำตกเนาะ น้ำตกพี่น้อง สิบ่หงายหลังแบบพี่น้องเนี่ย